สวัสดีค่ะเน็ตนนทน์สีสว่างนะคะค่ะคก็วันนี้จริงๆลูกสันน้นค่อนข้างดีมากนะคะแต่ว่ามีอยู่6ไฟเวค่ะแต่ว่าก็อัพแอนด์ดาวได้ดีค่ะแล้วก็พอพอขึ้นกินก็ทําแต้มได้ก็ช่วงเช้าไม่ค่อยร้อนมากเพิ่งจะมาร้อน4ี่ห้ลุมหลังเองค่ะแล้วก็กรีนค่อนข้างไวเพราะว่าพอมันเริ่มแห้งพรุ่งนี้ก็หวังว่าจะตีให้อยู่ไฟเวย์มากขึ้นลูกสั้นดีให้ดีเหมือนเดิมะคะ่ะ ก็จริงๆต้องเอาลูกไปไว้ที่พยายามตีลูกไปไว้ที่ที่จริงๆสนามนี้ค่อนข้างสโลปเยอะนะคะเนื่งกว่าถ้าถ้าเอาไปไว้ที่ที่ good position มันก็ให้โอกาสตัวเองะคะ <ไป S 1> จริงๆเ <ไป S 1> น็ตแค่เล่นให้มีความสุขทุกวันใช่เพราะเน็ตอยู่ที่ในพื้นที่นี้มามานานมากพอสมควรนะคะก mm hmm. ็ถ้าคาดคาดหวังไหมก็อยากชนะนะคะแต่ว่าคีย์สำคัญของเน็ตก็คืออยากเล่นให้มีความสุขมากกว่า ก็เน็ตหลุดการ์ดอพิเชยตอน2018นะคะคก็จริงๆก็ก็เกือบจะเลิกเล่นไปละแต่ว่าก็คิดว่าเน็ตยังมีสกยภาพอยู่ก็พยายามอดทนช่วงนั้นมาตอนนี้ก็เหมือนแค่คิดว่าทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขก่อนใช่แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์มันก็ออกมาดี